คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
พี่นัดวันได้แต่แบบผม กลัวพวกพี่ไอ้นี่อะไม่สนุก แต่ผมผมพยายามแต่เร่งอยู่เร่งเร่งหาคนอยู่
เราเราคิดว่าเราเราจะพร้อมพร้อมเมื่อไหร่ ตอนตอนนี้ขาดกี่สล็อตครับ
เดี๋ยวน่าเดี๋ยวน่าจะออกเกือบสิบอยู่อะพี่
โห ใช่เหรอครับออกออกไปทำอะไรกันเยอะแยะครับเนี่ย
น่านั่นน่ะสิครับ
ออกเป็นสิบเลยเหรอ
ไม่ไม่ถึงครับไม่ถึงประมาณเจ็ดแปดคนครับ
โอ้เจ็ดแบบคนก็เยอะอยู่นะ
โอ้จะเป็นคนเยอะนะครับ
ครับพี่แต่แต่แต่ก็กำลังพยายาม
อืมแล้วนี่ อืมอืม
หาคนเข้าอยู่ครับพี่
อืมพี่ก็ไม่อยากเล่นตอนที่เราไม่พร้อมด้วยดิ
ก็
ทำไงดีล่ะเจน้อง
เอาแต่เขาพร้อมก็ได้
คิดว่าแบบสักสักเมื่อไหร่ดีครับ
คือว่าพร้อมพร้อมตอนไหนพี่พร้อมตอนไหนดีกว่า
เออ เดี๋ยวผมเร่งหาคนเข้าสล็อตก่อนได้ไหมพี่แบบถ้าเต็มถ้าเต็มสล็อตก็ เอาเลย หรือไงพี่หรือลองกำหนดวันดูก็ได้ครับพี่
ก็คือก็คือพร้อมพร้อมก็คือตอนนี้คือเราจะไม่เล่นอะไรทั้งนั้นเลยเหรองัดบ้านงัดร้านอะไรไม่เล่นเลยเหรอ ถูกไหมคนเราไม่พร้อม
ก็ ก็มีน่าจะมีน้องๆแบ่งไปเล่นบ้างพี่ตามภาษาแบบมันอยากเล่นอะไรเงี้ย แต่แต่หลักๆคือน่าน่าต้องหาคนก่อน
พี่เรียกให้เรียกมาทำไมเนี่ยพี่เรียก
โอเค ถ้างั้นก็คุยคุยอีกทีก็ได้ครับเพราะว่าน่าจะหนักอยู่ถ้าออกเจ็ดคนแปดคนอะ
อ่ะได้ได้ครับพี่ได้ได้ครับขอขอโทษด้วยจริงๆครับพี่
โอเคครับโอเคครับ ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับ
อืมเจ็บหนักแล้วมันเหตุด้วย
ได้ครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมติดต่อไปอีกทีพี่
ได้ครับเดี๋ยวสู้ๆครับสู้ๆ
โอเคโอเคครับ
ครับขอบครับ
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ครับไม่เป็นไรครับอ่ะ
ครับผมขอบคุณ
เป็นนักธุรกิจเลยเนาะ
เอาไปลงทันไหมเนี่ย
เรื่องไหนคนใหม่
ห้าทุ่มห้าทุ่ม
ไม่ได้มีทำอะไรใช่ไหมหนูจะไปนอนต่อแล้ว
คือมันคงรอแก๊ง
ยัง
คือตา
ไหนคนไหน
มีห้าทุ่มไง
ไอแซมไอแซมแซมมานี่แซม ไปข้างหน้าเลย
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง และสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ